ในคืนที่ผ่านมาดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดบวก ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดบวก ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปรับตัวเข้าสู่แดนบวก ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ โดยในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเล็กน้อยในวันจันทร์ขณะที่นักลงทุนนั้นระมัดระวังการซื้อขายก่อนที่สหรัฐจะเปิดเผยดัชนีราคาผู้บริโภคและก็ผลการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในสัปดาห์นี้ครับ นักลงทุนจับตาการเปิดเผยดัชนี ซี พี ไอ ของสหรัฐนะครับนักลงทุนครับซึ่งจะมีกำหนดเผยในวันพุธที่จะถึงนี้ตามเวลาบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นช่วงประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับโดยนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าดัชนี ซี พี ไอ ทั่วไปซึ่งรวมหมวดหมู่อาหารและพลังงานนั้นจะปรับตัวสูงขึ้นครับ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคมเมื่อเทียบรายปีหลังจากที่เพิ่มขึ้น สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนและก็คาดว่าดัชนี ซี พี ไอ พื้นฐานซึ่งจะไม่นับรวมหมวดหมู่อาหารและก็พลังงานนั้นจะปรับตัวขึ้น สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนพฤษภาคมเมื่อเทียบแบบรายปีหลังจากที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในเดือนเมษายนครับทุกท่าน อธิบายเสริมนิดนึงนะบางคนถามว่าคุณนะนี่มันเดือนมิถุนายนนะทำไมเมื่อกี้คุณบอกว่า มีแนวโน้มว่าจะปรับตัวขึ้นในเดือนพฤษภาคมต้องบอกแบบนี้ครับตัวเลขของเดือนก่อนหน้านั้นจะถูกนำมารายงานณเดือนปัจจุบันนะอันนี้บอกไว้ก่อนเผื่อใครยังไม่ทราบครับ ตัวเลขเงินเฟ้อคาดการณ์ว่าอาจจะมีการปรับตัวสูงขึ้นเหรอครับแล้วอย่างนี้มันมันจะเป็นยังไงดีครับแต่ถ้าเรามาดูตามคาดการณ์อย่างเช่นเว็บไซต์ เอฟ เอ็กซ์ Street เขาได้ลงนะครับนักลงทุนก็จะพบเจอว่าอ๋อคำว่าปรับตัวขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ขึ้นอะไรเยอะเลยนะครับมันเท่ากับ ครั้งที่แล้วด้วยซ้ำแล้วมีหนำซ้ำเนี่ยถ้าดูในตัวเลขแบบรายเดือนได้จะมีโอกาสที่ตัวเลขเงินเฟ้อจะปรับตัวลงอีกด้วยดังนั้นถ้าถามกันแบบตรงไปตรงมาเลยในวันพรุ่งนี้ตอนทุ่มครึ่งสำนักข่าวคิดว่าทองจะไปทางไหนก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นได้อยู่ครับเพราะว่าได้รับแรงสนับสนุนจากตัวเลขเศรษฐกิจแต่ต้องบอกกับคุณผู้ชมก่อนนะว่ามันจะต้องเป็นไปตามที่ สำนักข่าวคาดการณ์กันเอาไว้หรือปรับตัวแย่กว่าที่สำนักข่าวคาดการณ์กันเอาไว้ครับราคาทองคำถึงจะสามารถบินกลับขึ้นไปด้านบนได้ส่วนจะบินมากบินน้อยนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการเคลื่อนไหว ของราคาทองคำและก็ความต่างของตัวเลขด้วยนะครับซึ่งเดี๋ยวก็ต้องเอาแนวโน้มทางด้านเทคนิคมาวัดกันหลังจากนั้นนะถูกครับแล้วก็ต่อเนื่องกันเลยนะฮะในการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐครับจะเป็นการสรุปและผลว่าเป็นยังไงจะลดดอกเบี้ยไหมหรือว่าจะไม่ลดขออภัยครับทุกท่านไม่ใช่จะไม่ลดจะลดดอกเบี้ยไหมหรือจะขยายเวลาว่าเราจะลดดอกเบี้ยออกไปให้ไกลกว่าเดิมอีกและนี่เป็นการประชุมใหญ่ด้วยนะการประชุมใหญ่เนี่ยนะครับนักลงทุนครับมันจะมีขึ้นทุกไตรมาส และสิ่งที่เราเรียกว่าการประชุมใหญ่นั้น มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือ economic projection คำว่า economic projections ตัวนี้หมายความว่าอะไรครับ มันคือแผนสรุปคาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจในอนาคตครับ ระยะเวลาปัจจุบัน หนึ่ง ปี สอง ปี สาม ปี จะมีลงในนี้ รวมไปถึง Fed dot plot ด้วย Fed dot plot คืออะไร Fed dot plot ก็จะเป็นแต้ม เป็นจุด เป็นจุด เป็นจุดที่เอาไว้ใช้แสดงถึงมุมมองของคณะกรรมการแต่ละคนว่าตอนนี้เขาอยากจะให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับไหน และในอนาคตอยากจะให้มันอยู่ประมาณเท่าไหร่ มุมมองของเขาเหล่านั้นเป็นอย่างไร จะมีการเปิดเผยในการประชุมนะครับตีหนึ่งวันพฤหัสบดีทั้งหมดเลย ดังนั้นถ้าจะถามว่ากราฟแรงไหมตอบได้คำเดียวเลยว่าแรงแน่นอน และเป็นอะไรที่แรงที่สุดในสัปดาห์นี้แล้วครับทุกท่านไม่มีอะไรจะแรงไปกว่านี้แล้วนะ เอาละครับ นี่ก็คือสิ่งที่ตลาดเนี่ยยังคงจับตาดูครับนักลงทุนครับก็เลยทำให้ทั้งดัชนีในตลาด Wall Street รวมถึงราคาทองคำของเรานั้นยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบนั่นเอง ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบกันบ้างครับแม่เขียวขจีสดใสฟื้นกลับขึ้นมาได้อย่างไร สัญญาน้ำมันดิบ West Texas ดับเบิลยู ที ไอ ตลาดนิวยอร์กปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไปนะครับในวันจันทร์ โดยได้รับแรงหนุนจากการที่นักลงทุนคาดว่าอุปสงค์เชื้อเพลิงในช่วงฤดูร้อนของสหรัฐนั้นจะปรับตัวสูงขึ้นครับ Goldman Sachs คาดการณ์ว่าราคาน้ำมันดิบเบรนท์จะพุ่งขึ้นแตะระดับ แปดสิบหก ดอลลาร์ต่อบาร์เรลในช่วงไตรมาสที่ สาม ปีนี้ โดยได้รับแรงหนุนจากการเดินทางในช่วงฤดูร้อน และอุปสงค์ในการใช้พลังงานเพื่อผ่อนคลายความร้อน ซึ่งจะทำให้อุปสงค์น้ำมันในตลาดมากกว่าอุปทานถึง หนึ่งจุดสาม ล้านบาร์เรลต่อวันครับ รายงานของ Goldman Sachs นะครับยังระบุว่ากลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน และก็ชาติพันธมิตรอย่าง โอเปก พลัส จะสามารถระงับหรือชะลอแผนการปรับเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อรักษาเสถียรภาพของตลาดน้ำมันเอาไว้ได้ ทั้งนี้การคาดการณ์อุปสงค์ที่แข็งแกร่งนั้นก็เป็นปัจจัยหนุนราคาน้ำมัน ให้ปรับตัวพุ่งขึ้นสู่ระดับสูงสุดนับตั้งแต่วันที่ สามสิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาครับแม้ตลาดนั้นจะเผชิญกับปัจจัยลบจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์และก็การคาดการณ์ที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะตรึงอัตราดอกเบี้ยที่ระดับสูงเป็นเวลานานขึ้น จับตาดูกันครับต่อคุณผู้ชมครับ เพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อที่จะมีการประกาศก็จะกระทบกับราคาน้ำมันดิบด้วยส่วนราคาทองคำนั้นปิดบวกนะฮะสำหรับในคืนที่ผ่านมาได้เพียงแค่สองเหรียญเท่านั้น เพราะว่าตลาดยังอยู่ในโหมดของการไซด์เวย์ครับ นี่คือการสรุปนะฮะประเด็นข่าวสารสำคัญของเราในช่วงเช้าวันนี้ครับ ขอบพระคุณครับผม สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่าสเปรดถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ